สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิยำปลาทูเนาะค่ะ ยำปลาทูทอด อันนี้เป็นขิงค่ะ ขิงกับหอมซอย เป็นหอมแขกเนาะค่ะ ที่สิเอามายำเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นตะไคร้ ตะไคร้ที่ซอยแล้วเนาะค่ะ นี่สิเอามายำใส่นำกันกับปลาทูเนาะค่ะ อันนี้ใบขึ้นฉ่ายค่ะ แล้วก็มีน้ำปลา แต่น้ำปลาบ่ใส่หลายเลยค่ะ เพราะว่าปลาทูนี่มันเค็มอยู่แล้วเนาะค่ะ สิใส่น้ำปลาหลายมันสิออกเค็มเนาะค่ะ ก็สิยำกินกับผักสดเนาะค่ะ ยำปลาทูกินกับผักสด อันนี้เป็นหอมค่ะ ทุกอย่างเอาลงคลุกเลย แล้วก็ขิง ขิงนี่เผ็ดเลยค่ะ หอมกับเผ็ด ขิงกับเผ็ด พริกกับเผ็ด ทุกอย่างนี่รสเผ็ดเบิดทุกอย่างค่ะ พริกนี่สิเอาใส่ให้มันมีสีสันซื่อๆ เพราะว่าเครื่องที่ยำนี่มันเผ็ดทุกอย่างเนาะค่ะ ตะไคร้นี่ก็สิออกเผ็ดคือกัน เพราะว่ามันเป็นเครื่องเทศอาหารไทยเฮาเนาะ ทุกอย่างเผ็ดเบิด เพราะว่าน้ำปลาใส่บ่หลาย เพราะว่าปลาทูมันเค็มอยู่แล้วเนาะค่ะ น้ำปลาก็สิใส่พอประมาณนี้เนาะค่ะ บ่ใส่หลาย ขาดไม่ได้คือมะนาว พริก เวลายำปลาทูใส่ขิงมันสิออกเผ็ดๆเนาะค่ะ ต้องเปรี้ยวเลยค่ะ เพราะว่าปลาทูมันเค็มเนาะ ยำปลาทูนี่ต้องออกเปรี้ยว ออกรสเปรี้ยว ใส่มะนาวเยอะเลย เพราะว่ามันสิออกเปรี้ยวๆ ใส่ขึ้นช่ายเข้าไป พริกแดงเนาะค่ะ หอมตะไคร้กับหอมไอ้นั่น หอมตะไคร้กับหอมขิง กินกับผักเนาะค่ะ สะระแหน่ ผักชีฝรั่ง ผักชีลาวนี่ล่ะ เรามากินได้เบิดเนาะค่ะ หรือว่าใบชะพลู หรือว่าผักอีเลิศบ้านเฮาเนี่ย เอามากินแบบกินเมี่ยงเลยล่ะค่ะ ยำ กินเมี่ยงหรือกินกับข้าวก็กินได้ ช่วงนี้คน คนอยู่บ้านตรงข้ามเลยค่ะ เขาเจ้าคุยกันเสียงดังดัง ยำก็สิออกลักษณะนี้ ยำปลาทู แซ่บ ยำปลาทูมันต้องออกเปรี้ยวค่ะเห็นบ่ใส่ใส่มะนาวไปสองลูกแล้วนะคะยังบ่เปรี้ยว เพราะว่าปลาทูมันเค็ม เปรี้ยวๆเผ็ดๆ สีสันน่ากินไหมคะ ปลาทูสามตัวค่ะแต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ เอามาฉีกฉีกฉีกแกะทอดเสร็จแล้วก็มาแกะแกะแกะแล้วก็มายำ เสียงคนคุยนี้ห่างกันสองบ้านนะคะ แต่เขาคุยกันดังมากเลยคุยหน้าบ้าน ต้องชิมค่ะ เขาคุยกับหมา เขาเอาลูกหมามาเลี้ยง เสียงดังก็ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้คือการชิมค่ะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆ เผ็ดขิงค่ะอืม ยำปลาทู เขาคุยกับหมานะคะไม่ใช่คุยกับคนนะน่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำปลาทูแซ่บๆเนาะค่ะ สวยงามน่าทานค่ะ ออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวนิดเปรี้ยวหน่อยค่ะ แต่ไม่หวานเพราะว่าไม่ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็จะออกเผ็ดขิง แล้วก็หอม ปกติจะใช้หอมใหญ่ วันนี้ใช้หอมหอมแขกค่ะ หอมแขกก็จะออกเผ็ดๆหน่อย ตะไคร้ก็จะออกเผ็ดๆ ออกเผ็ดๆเปรี้ยวๆ แล้วก็กินกับผักสดเนี่ยค่ะ ผักสดเนี่ย ผักสดห่อกินเหมือนกินเมี่ยง กินกับข้าวก็ได้ เอามาวิวให้ดูว่าวันนี้เมนูทำอะไร วันนี้เมนู ยำปลาทูค่ะ ทอดแล้วก็เอามายำ ลองไปทำกินนะคะ ทุกคนก็ทำเป็นอยู่แล้วล่ะค่ะ กินเป็นประจำ ไม่มีใครทำไม่เป็นหรอกคิดว่านะคะ ถ้าเป็นคนไทย เพราะว่าอาหารปลาทูเนี่ย ทุกคนชอบกินอยู่แล้วปลาทู ถ้าเป็นคนไทยนะคะ นอกจากทำน้ำพริกปลาทูแล้วก็มายำกิน อันนี้ไม่ได้กินนานแล้วค่ะ เอามายำกินกับผักสด กินได้สารพัดผัก จบคลิปแค่นี้แหละค่ะ ขอบพระคุณ แล้วก็มีต้มจืดค่ะ วันนี้ต้มจืดฟักใส่เห็ดหอม ใส่น่องไก่ เป็นน้ำแกงสดร้อนๆ กินกับผักนี่นะคะ เหมือนกับกินเมี่ยง ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้คนทุ่งกุลาพัดถิ่น ติดตามกันไปนานๆ ชมกันไปนานๆ ขอบพระคุณค่ะ แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ